ไอ้ขาวสู้เขาลูกเออมันไม่ไปทีสองทีแล้วมึงเออโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอามึงโดนลุมแล้วตัวเนี้ยไอ้ตัวล่างเนี่ยไอ้ตัวล่างแตกก่อน ไอ้ตัวล่างแตกก่อนไอ้ไอ้แดง ก็ล่ากันทุกวันเลยนะ เช้ายันเย็นยันยี่แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงผมไม่เห็นการ์ดสักใบ เดี๋ยว ลง ขาด ไม่มีตี้ยังสามใบ <laughs> เกิน ฟ้า โอ้เฮียนิวไฟไม่มีเลยกู ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ทีมงานตัวละครตายแล้วได้บัฟมันบัฟ แก้ให้ด้วยครับ เฮ้ยโห พออ่ะซื้อยาตายสักหมื่นแปดพอ <laughs> เดี๋ยวไม่มีวิงมีเร่งไฟสนุกไงก็ขออภัยนะที่นี่ด้วยนะครับผมฝากช่องคาลิปโซไว้ด้วยแล้วก็ขอให้สนุกกับ Aegis Ro นะครับผมก็ฝาก Aegis Ro ไว้ด้วยนะครับผมใครที่ <laughs> เอ้ยไม่เคยลงโอ้ยคิดมันต้องไปเดินไปหลบนี่หว่า โอ้เรียบร้อยเลยกูจบชีวิตชีวิตหาไม่ละ โอ้แล้วก็ไม่บอกเลย ไปไหนหมาฟ้านะเดี๋ยวผมลองหมาฟ้าหมาฟ้าดีกว่า เอ้วจริง การ์ดเหมืองอ่ะมันไม่มีคนใช้อะดิอีลูเนี่ยคนใช้เยอะ สุลต่านตีบวกกันเยอะเนี่ยอีลูขายดีเราไม่สมควรมาหาการ์ดนะเอาจริงๆนี่ล่วงเลยเราล่วงไปแล้วกูบอกแล้วล่วงอันนี้โดนเนี้ยหวานเจี๊ยบ จี จี พิมพ์ จี จี รอเลย จี จี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮีย จี จี ราคาหอมหอมหอมเลยอะ ราคาหอมหอมเลยราคาเนี้ย ใครมีทุนนะสอยเก็บไว้นะคอนมัมมี่อ่ะ ก็ไปครับผมวันนี้ก็มีอะไรกิจกรรมตีบวกกันเหมือนเดิมนะครับผม ไปแล้วเขาขึ้นเขาขึ้นชามขั้นสองก็หมดแล้วกูยังไม่ได้ขึ้นเลย ประมูลร้านหมอนะครับฟาร์มมันอีกเยอะ เพียงแค่ว่ามันมันยังอัพมาไม่ไม่ทีทีเดียวกันหมด คือต้องต้องให้เวลาทีมงานเขาหน่อย บัวหลวงรับเพิ่มเฮ้ย ใครสนใจเทมชิ้นไหนอะ ของถูกเยอะ อยากได้ชิ้นไหนมาติดไม้ติดมือมาฟาร์มนะครับผมร้านหมอไปดูเลย ผมเล่นของในประมูลร้านหมอไว้ไงเดี๋ยวขอไปดูประมูลแป๊บวะ บอกแล้วประมูลทำราคาพังชิบหายหมดอืมผมก็บอกเขาแล้วว่ะแต่พูดไม่ได้ว่ะก็คือเนี่ยปล่อยให้เป็นกฎเลย หรอกผมว่าไม่ไม่ถึงหรอก ไม่รู้นะ มันเก็บลำบากไว้เฮียผมเก็บลำบากไม่ใช่หรอกต้นไม้แม่งบังต้นไม้แม่งเยอะไอ้เฮียแมปเฮียเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันได้อ่างเปา พอปะวะวิงกู สามร้อยเหรอวิงสามร้อย <laughs> แมวดำไม่ไม่ไม่ work ว่ะ ผมอ่ะไม่จำเป็นต้องฟาร์มแล้วผมเปิดธุรกิจฟาร์มไก่อยู่ตอนเนี้ยผมไม่ฟาร์มหรอก เราต้องเราต้องให้เงิน เงินปันสุขเว้ยเฮ้ยปันสุขไอ้นี่รอบสองก็มาแล้วนะฟิวเลยโทอะ ปันสุขปันใจนะรอบเนี้ย สบี สู้ไปลูกสู้ไป เนี่ยคนก็เยอะนะในเซิร์ฟอ่ะไม่ใช่ไม่เยอะว่ะ ยักษ์ พันพอ มีท่าอะไรบ้างก็ไม่รู้ใครยังละพันได้ไป ไม่รู้มีท่าอะไรบ้างเหมืองขี้กาก ยอดขี้กาก ได้ค่าวิงค่าวิงกูก็ยังไม่ได้หรอกมั้งเนี่ย ต้องไปลองต้องไปลอง สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกผมบอกแค่นั้นแหละ ให้ ลูกน้องในกิลหรือให้คนในกิล ที่รู้จักไปใช้ฟาร์มดีกว่า ใช่ราคายับจริงๆถ้าดีเขาไม่เอามาประมูลหรอก ราคาดีเหมืองอ่ะลองมาฟาร์มดูดิ ไม่ ของกระเป๋าที่เราที่ใส่อยู่เนี่ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยของแท้นะเว้ยมือหนึ่งแต่ที่เขาขายขายกันตอนเนี้ย เฮ้ยผมตั้งแล้ว มันเดี๋ยวมันไม่ได้นี่เว้ยมันมันต้องให้มันนั่งแป๊บนึงอะไรวันนี้ไงเดี๋ยวมันแบบว่า นั่งลุกเลยมันจะไม่ได้หมวกโจ๊กเอ้ยอีกไม่นานหรอกหมวกโจ๊กผมก็คงหลุดออกจากบ่าแหละ <laughs> อีกไม่นานเร็วๆนี้แหละ ท้องไส้ผมเริ่มแห้งแล้ว เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยโหเหี้ยกูอยู่ กูอยู่กับโนวิดโนหนึ่งว่ะเฮ้ยเอ้ย เอาเชี่ยโนวิดโนหนึ่งไอ้สัตว์นี่ครับโนวิดโนหนึ่ง โนเอ็มหรือซีซีก็ได้ อ๋อ กิน กินอะไรทำไมกิน เฮ้ยนี่อะไรอะธนูอะไรอะ คาราเมลวะเฮ้ย ธนูคาราเมล ทำก่อนรวยก่อนเราอย่าพูดอย่างนี้ดิคุณมิ้นเราทำก่อนเรารวยก่อนเว้ยเฮ้ย ทำก่อนรวยก่อนนะครับ ทำไปเล่นไป
เวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่น มาสั่งฉันต้องยอมและฉันพร้อมพร้อม
ต้องลองดู ถ้าดีผมอาจจะลงทุน <laughs> ถ้าดีผมอาจจะลงทุนนะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปลองไปเทสอันนี้ดูเลยนะ จะว่าไป ไอ้กูไม่ต้องกลับก็ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยกูวิ่งออกมาหน้าหน้าเหมืองก็ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยก็สนุกไงก็ขออภัยนะที่นี่ด้วยนะครับผมฝากช่องคาลิปโซไว้ด้วยแล้วก็ขอให้สนุกกับ Aegis Ro นะครับผมก็ฝาก Aegis Ro ไว้ด้วยนะครับผมใครที่ <laughs> พอปะวะวิงกู สามร้อยอ่ะวิงสามร้อย <laughs> มั่งอ่ะเอาดิ ราคาหมดใจมา จะไปอัพอัพ ผมจะไปอัพต่อ บอกไปว่า เหงาเลยดีกว่าไอ้แมวอ่ะแต่บางคนก็อยู่นะบางคนก็อยู่ได้นะ ไม่รู้อ่ะแล้วแต่คนจะฟาร์มอ่ะมันไปฟาร์มกันได้ดูลองไปฟาร์มได้อยู่ มันมีท่า รอเขาเอา ใบแดงมาขายแยกเนี่ยไม่มีคนเอามาขาย อย่าเปิดผมจะอ้วน <laughs> ลูกเมียผมก็ไม่มีข้าวมีข้าวมี ข้าวปลาจะกินแล้วเนี่ยทุกวันนี้ผมก็อยากให้หัวเครดิตรับเหมือนกัน โอ้ยเหี้ยน้ำผึ้งสตอขายดี กูไปล่าสตอขายดีกว่าวะ แล้ว เอ็มตอนนี้ขายรับสามยี่ขายสามเจ็ดศูนย์ครับผม อัปเดตล่าสุดจากร้านเฮียแพนด้านะครับผมก็ เอาหน่อยดิ ย่องเบา คอสบอยแคปสิบเอ็ด ใครอยากจะจับของมาเล่นมาฟาร์มนะครับก็ ลองไปดูแถวแถวประมูลได้นะประมูลพวกร้าน ร้านต่างๆนะครับผมพวกหัวเครดิตต่างๆที่เขาเปิดประมูลอะลองไปดูอะไรมั่งวะกูใส่ silver แล้วกัน ไม่รู้เลยมอนมีท่าอะไรมั้ง <laughs> เพิ่งจะเคยลง ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ครับเฮีย โน โนวิด เฮียโนวิดโนหนึ่งครับผมยังไง เฮียเอ้ยกูอยู่กับดารานำแห่งเอจิป อะไรห้าร้อยเองเราอย่าเราอย่ามาเล่นกับระบบนะบอกเลยระบบอ่ะมันมีขึ้นมีลง เหมือนหุ้นแหละหุ้นมันก็ย่อมมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา ดูอย่าง ผมเห็นน่าจะคนละ <laughs> คนละที่คนละที่จานผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่นะไอ้ดวงดีนะไอ้เหี้ยใครได้นะ ดวงดีชิบหายเลย ที่นี่ ปั๊มสตอผมไม่รู้ว่าเขาเอาสตอไปทำอะไรกันวะ เห็นเขารับกันนะผมก็เลยมาฟาร์มให้ดูคุณ บัวหลวงรับเพิ่มเฮ้ย ไออยากได้ไอ้นี่เหมือนกันนะไอ้คอสชาโดเนี่ย ตังไม่มีว่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าบอกว่ามาจากช่องผมก็มีส่วนลดให้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ซากุระช็อป นะครับนี่ร้านนี้เลย โอ้ เอ๊ะโลโบร้านเฮียขายอะไรวะ โลโบ ไม่เอาดีกว่าไปดีกว่า ฝากไว้ด้วยนะครับนะ มินั่นทำไมราคา เอ็ม มันถึงล้นทำไม เอ็ม มันถึงเยอะไอ้เหี้ยคนเยอะไง ผมไม่เห็นกิจกรรมนี้แล้วเหี้ยคนเยอะนะเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละคน
เวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่น มาสั่งฉันต้อง ฉันยอมและฉันพร้อมพร้อม
นี่ครับผมฝากร้านซากุระช็อปด้วยนะครับผมใครที่ต้องการ ซี ซี นะครับผมโปร OBT นะครับผมก็ทักหาซากุระช็อปได้นะครับผมนี่พิกัดร้านอยู่ตรงนี้นะครับผม เอาตังค์มาแจกแล้วเนี่ยเอาหน่อย ผมบอกแล้วต้องเอาตอนนี้ ถ้าเราถ้าเราไม่เอาแรงทำงานเราต้องเอาเงินทำงาน บิดยังครับ ออกโกดได้ไงวะมามันต้องเป็นแกนดิเอ้ยเอาใส่แกนที คืนเอาคืนเอาคืนเราต้องเอาคืน ยังนั่งแล้วลุกด้วยดิลุกดินั่งแล้วลุก ผมว่าลุกทำไมมันจะไม่ลุกล่ะ เนี่ย เนี่ยนะ ไอที่สิ่งที่ได้เงินดีที่สุดอะผมว่าเป็นอีลูกับโอลิ ตีละ เหมืองดอกใบหนึ่งวันลืมตาปากได้เลยจริงๆ เบิงเบิง เอาดูหกไอ้เหี้ย สี่โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูออกเลยไอ้สัตว์จีจี ควย ไหนลังต่อเห็นแต่มาฟ้า ลังต่อเหรอวะ ลังต่ออะไรน้ำผึ้งไอ้ขยายธุรกิจแล้ว โถทั้งขยะทั้งกุหลาบ เหงาดีกว่าบอกบอกอาวุธเนี่ย สั่งออเดอร์การ์ดกิวอร์เนี่ย โอ้ยไม่มาออเดอร์ผมบ้างวะผมจะไปล่ามั้ง หาน่องไก่ขายก็ได้มั้งเนี่ยทำเล่น ว่าพ่อค้าคนไหนเขาจะเปิดรับอะไรประมาณนี้ก็รอไปจุ่มเขาอะไรเงี้ย เนี่ยตตอเขารับเรื่อยนะขายขายนอกก็ออกนะ พันลูกห้าร้อยลูกเนี่ยเขาก็รับกันเรื่อยลองต้องลอง โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยวโอ้เรียบร้อยเลย ตายเหี้ย คุยเหอะ ไอ้เหี้ยว่าพ่อค้าคนไหนเขาจะเปิดรับอะไรประมาณนี้ก็รอไปจุ่มเขาอะไรเงี้ย เนี่ยตตอเขารับเรื่อยนะขายขายนอกก็ออกนะ พันลูกห้าร้อยลูกเนี่ยเขาก็รับกันเรื่อยลองต้องลอง พอดีเลยเว้ยต้องใส่หมวกแอป ไม่ใส่หมวกแอปร้อยสี่สิบพอดีเลย สวยดิ สองทุ่ม มีเวลาลงกี่ทีวะเนี่ยมีใครใส่ไหมเนี่ยโอ้มีใครใส่ที่ขอไปลง power ranger ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมารับเงิน ขอไปลงที ผมราคาตีเองคุณเมสันขายไปเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเผื่อเขาจะซื้อนี่ไงคุณโนริยูเนี่ยเออ ลองคุยกันดูดิเผื่อคุณโนริยูจะซื้อไงผมก็ไม่รู้นี่ผมตีเองผมก็รู้ไปเท่าไหร่ ชีวิตหาไม่เอ้ยไปดูไปดูรายได้ไก่ก่อนนี่อ่ะ โย เอ็มตอนนี้ขาย รับสามยี่ขายสามเจ็ดศูนย์ครับผม อัปเดตล่าสุดจากร้านเฮียแพนด้านะครับผมก็ ติดอีก มินั่นทำไมราคาเอ็มมันถึงล้นทำไมเอ็มมันถึงเยอะไอ้เหี้ยคนเยอะไง ผมมาเห็นกิจกรรมนี้แล้วเหี้ยคนเยอะนะเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละคน มาจับมาฟาร์มมาเล่นได้นะครับผมถูกๆเยอะแยะ ลองไปดู ผมก็เล็งไว้แล้วแหละรอบสองทุ่มเดี๋ยวไปดู ราคาดีเหมืองอ่ะลองมาฟาร์มดูดิ ฮอกกิ้งหนึ่งจุดสาม อีกไม่นานหรอกช่องหนุ่มหล่อใครจะ drop การ์ดก่อนกัน เออ เฮีย ช่องข่าวสวยกับช่องหนุ่มหล่อใครจะ drop การ์ดมากกว่ากันนะ drop การ์ดก่อนกันเฉย เป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้างสบายดีบ่เป็นไงบ้างสบายดีบ่สบายดีบ่ช่วงนี้สบายดีกันบ่ แชร์ทีมแป๊บ ไอ้มอนไปไหนหมดวะ มากูวิ่งไม่เจอมอนเลยวะเฮ้ย ไอ้คนที่ได้การ์ดนี่เขาเสกกันมาปะวะทางอยู่มาบอกทางอยู่ แต่ไปโยนทันโยนกันทันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ รับรับรับอยู่โถเอ้ยเราอย่ามาพูดอย่างนี้ดิ มาฟาร์มนะ ถ้าผมมาฟาร์มนะจริงว่ะ หูเอล drop ไปทีดิวะ drop drop โชว์ไปทีวะ ผมว่าเนี่ย map ใหญ่ๆเปิดเนี่ย map เปิดหมดครบหมดเนี้ยแล้วมีดันใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ต้องมี คนทำของกันเพิ่มอะไรพวกเนี้ย ผมตามยากอย่าง <laughs> เก็บตังค์มาจะทำกระเป๋ากระเป๋า หมดไอ้เหี้ยไฮโลไก่เอาไปแดกหมด กระเป๋าไม่ได้สักที ถามผมไม่ได้หรอกผมก็แค่ไปลองให้ดูแค่เร่งครึ่งเร่งเร่งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่สี่หมื่นมั้ง ตอนที่ได้มานะสี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่น นี่แหละ ถ้ามี Data อาจจะได้ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกนะ ถ้าหลังเขาตีมอาจจะได้เยอะเอาเยอะ มีอัพ patch พรุ่งนี้เลยโทร มีอัปเดต patch พรุ่งนี้ ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ค่าโปรโมท <laughs> รถเรียนเหมืองก็ไปเลยตอนนี้ขาดอยู่ สี่หมื่นสี่หมื่นก็ก้อนเท่าไหร่สิบสองบาท ก้อนละสิบสองบาท เก็บเก็บเก็บไว้เยอะแล้วขายเป็นเงินนอกก็ได้นะ อีหลูอะเรทละสิบสองก้อนละสิบบาทอะไรเงี้ย ถ้าใครจะหาขายก้อนใหญ่ รวมเป็นก้อนใหญ่ขายเก็บเก็บไว้ขายเป็นเงินนอกนะเท่าไหร่ก้อนใหญ่อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้า แล้วขายเรท ไอ้อย่างใช่ว่าจะ drop ง่ายนะเนี่ยสตอนี่มันก็ drop ยากกว่านี้ เป็กเป็ก รับ เอ็ม นะครับผมเป็นบางเจ้านะครับผม เป็นบางเจ้าลองไปเฝ้าเฝ้าดูแถวโซนหัวเครดิตนะครับผม แบบมันเปิดแค่ชั้นสองอ่ะดิ ด้วยมานาแม่งเด้งไม่พอแน่ คุณนะซื้อเก็บไว้ได้เลยมีอัพขั้นสองแน่นอน บอกเลยอัพคอร์สขั้นสองบอกเลยตึงโบ๊ะ สอยสอยเก็บไว้ได้เลยนะคอร์สมัมมี่อ่ะราคาเนี้ย นี่เท่าไหร่วะ ได้สองไม้อะไรวะใครจะไปก็ขอให้โชคดีใครจะมาก็ยินดีต้อนรับเสมอเออ ผมกำลังแย่เลย <laughs> คุณภูมินกำลังแย่นี่ผมนี่ ให้มันไม่ให้มันได้พักหน่อยไงให้มันได้พักแขนพักขาหน่อย คุณสวัสดิ์ ให้มันได้พักแขนพักขาหน่อยอะไรประมาณ อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเอาลูกขนูมากูเลยอย่างชื่น <laughs> คุยเหอะ มา เท่าไหร่วะ ได้สองไม้ แย่งกันให้ควัก ที่ป่ะที่ป่ะมีตี้ยังวะเนี่ย ไปที่ เออโถฟาร์มไม่มีตี้ ทีมงานน่าจะยังไม่ตื่นว่ะคุณสุปกรณ์ น่าจะนอนนอนดึก ยังรายชื่อยังไม่ส่งให้ผมเลย สองหมื่นสี่สามหมื่นพอได้ค่าวิ่ง ขายได้นะถ้าอยากส่งชื่อเสียงอะ ถ้าเซิร์ฟแบบดีๆนะถ้าอยากส่งชื่อเสียงเนี่ยผมมองว่าขายได้อยู่นะถ้าจะหาเงินอะ ต้องลองดูนะ เหมืองอ่ะข้างในน่าจะประมาณ สอง เอ็ม สอง เอ็ม กว่าอะไรประมาณเนี้ย น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ ใบหนึ่งน่าจะหกเจ็ดร้อยอ่ะประมาณเนี้ย ข้างในน่าจะประมาณ สอง เอ็ม ห้า ผมราคาตีเอง คุณเมสันขายไปเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเผื่อเขาจะซื้อนี่ไงคุณโนริยูเนี่ยเออ ลองคุยกันดูดิเผื่อคุณโนริยูจะซื้อไงผมก็ไม่รู้นี่ผมตีเองผมไม่รู้ไปเท่าไหร่ เออไอ้ที่เอาแล้วไงสูสีเว้ย สามหนึ่งสามหนึ่งต่อสามหนึ่งเว้ยสามสอง ราคาไหลอย่างเงี้ย สิบหนึ่ง ออกตัวเลยออกตัวเลยสิบหนึ่งมีใคร อ๋อ เดี๋ยว ไม่รู้เนี่ย มันมีธาตุอะไรบ้างวะ ให้มันไม่ให้มันได้พักหน่อยไงให้มันได้พักแขนพักขาหน่อย คุณสวัสดิ์ ให้มันได้พักแขนพักขาหน่อยอะไรประมาณ ปั๊มสตอผมไม่รู้ว่าเขาเอาสตอไปทำอะไรกันวะ เห็นเขารับกันนะผมก็เลยมาฟาร์มให้ดูคุณ เดี๋ยวหมาอยู่ไหนวะ มันหาไม่เจอวะเยอะ หาสตอ